บทสาธยายเรื่อง สมาธิสูตร รู้ชัดซึ่งเวทนา ด้วยสมาธิ สติ และสัมปชัญญะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตานิกาย สลายตนวรรค เวทนาสังยุต ในย่อหน้าที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามร้อยหกสิบ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ เราได้เดินทางเข้าสู่สังยุตใหม่ คือเวทนาสังยุต อาตมาจะขอน้อมนำเอา สมาธิสูตร เป็นพระสูตรที่หนึ่ง แห่งปฐมกสกาทวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เวทนาสังยุตนี้ เป็นการรวบรวมพระสูตรที่ว่าด้วย เรื่องเวทนาโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นองค์ธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ในกระบวนการปฏิจจสมุปบาท เพราะมันคือจุดเชื่อมต่อที่สามารถนำไปสู่ตัณหา อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือนำไปสู่ปัญญา อันเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ณ ที่แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาสามอย่างนี้มีอยู่ เวทนาสามอย่างเป็นไฉน คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา จากนั้น พระองค์จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ เพื่อชี้ให้เห็นถึงหนทางแห่งการปฏิบัติว่า สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้มีจิตมั่นคงดีแล้ว มีสัมปชัญญะ มีสติ ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา และเหตุเกิดแห่งเวทนาทั้งหลาย อันหนึ่ง เวทนาเหล่านี้จะดับไปในที่ใด ย่อมรู้ชัดซึ่งที่นั้น คือนิพพานและทางดำเนินให้ถึงความสิ้นไปแห่งเวทนาเหล่านั้น เพราะสิ้นเวทนา ภิกษุเป็นผู้หมดความหิว ปรินิพพานแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง คุณธรรมสามประการ คือเครื่องมือรู้ทันเวทนา พระองค์ทรงเริ่มต้นคาถาด้วยคุณธรรมสามประการ ที่เป็นหัวใจแห่งการเจริญเวทนานุปัสสนา ประการแรกคือ สมาหิโต ซึ่งหมายถึง มีจิตมั่นคงดีแล้ว นี่คือการมีสมาธิเป็นพื้นฐาน จิตที่ไม่เป็นสมาธิ ย่อมซัดส่ายและไม่มีกำลังพอ ที่จะเห็นสภาวะธรรมที่ละเอียดอ่อนอย่างเวทนาได้ ประการที่สองคือ สัมปชาโน ซึ่งหมายถึง มีสัมปชัญญะ นี่คือความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่าในขณะปัจจุบันนี้กำลังเกิดเวทนาชนิดใดขึ้น สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย สุดท้ายคือ สโต ซึ่งหมายถึง มีสติ นี่คือความระลึกได้ คือการที่จิตกลับมาระลึกรู้อยู่ที่เวทนานั้นๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่เผลอไผลไปกับการปรุงแต่งในทางยินดี หรือยินร้าย เมื่อมีคุณธรรมทั้งสามนี้บริบูรณ์ ผู้ปฏิบัติก็จะสามารถ ปชานาติ ซึ่งหมายถึง รู้ชัดหรือรู้แจ้งในเรื่องของเวทนาได้ สอง รู้ชัดซึ่งเวทนาด้วยกรอบแห่งอริยสัจสี่ แล้วการรู้ชัดนั้นรู้อย่างไร พระคาถาได้ขยายความไว้อย่างชัดเจนว่า คือการรู้ในกรอบของอริยสัจสี่ การรู้ชัดซึ่งเวทนา หมายถึง การรู้ว่า เวทนาทั้งสามโดยสภาวะของมันแล้ว ล้วนเป็นทุกขสัจแม้แต่สุขเวทนาก็เป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงและต้องแปรปรวนไป การรู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งเวทนา หมายถึง การรู้ว่าเวทนานั้นเกิดขึ้น เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย และเวทนานั้นเองเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ซึ่งก็คือการรู้ในส่วนของสมุทัยสัจ การรู้ชัดซึ่งที่ดับแห่งเวทนา หมายถึง การรู้ว่านิพพานคือสภาวะที่สิ้นสุดแห่งเวทนาและการปรุงแต่งทั้งปวง ซึ่งก็คือนิโรธสัจและการรู้ชัดซึ่งทางดำเนินให้ถึงความสิ้นไปแห่งเวทนาเหล่านั้น หมายถึงการรู้แจ้งในอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งก็คือมรรคสัจดังนั้นการเจริญเวทนานุปัสสนา จึงไม่ใช่เพียงแต่การตามรู้เวทนาเฉยๆ แต่คือการยกเวทนาขึ้นมาพิจารณาด้วยปัญญา ให้เห็นความเป็นอริยสัจที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการเกิดของมัน สาม เพราะสิ้นตัณหาที่เกิดจากเวทนา จึงปรินิพพาน ในตอนท้ายของคาถา พระองค์ตรัสว่า เวทนานังขยาภิกขุ นิจฉาโตปรินิพพุโต ซึ่งหมายถึง เพราะสิ้นเวทนา ภิกษุเป็นผู้หมดความหิว ปรินิพพานแล้ว คำว่าสิ้นเวทนาในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่า พระอรหันต์ไม่มีความรู้สึก แต่หมายถึง การสิ้นสุดแห่งตัณหาที่มีเวทนาเป็นปัจจัย เมื่อท่านเสวยสุขเวทนา ตัณหาคือความอยากที่จะให้มันคงอยู่ ก็ไม่เกิด เมื่อท่านเสวยทุกขเวทนา ตัณหาคือความอยากที่จะให้มันหายไป ก็ไม่เกิด เมื่อเวทนาไม่สามารถเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาได้อีกต่อไป ภิกษุนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ นิจฉาโต คือผู้หมดความหิวหรือสิ้นตัณหา และเมื่อสิ้นตัณหาซึ่งเป็นเหตุแห่งภพใหม่ วงจรแห่งสังสารวัฏก็ถูกตัดขาด ท่านจึงชื่อว่าเป็นผู้ปรินิพพานแล้ว คือดับสิ้นซึ่งกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร